สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งมากระซิบบอกนะว่าวันนี้เนี่ยลงคลิปที่แป้งชมเนี่ยไปงานแต่งพี่แป้งซีบิงแล้วเป็นคลิปสั้นมีใครดูแล้วบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรี
และ
2 ชิ้นนะคะ นั่นคือเป็นเกี่ยวกับจุ๊บจุ๊บนั่นเองเนี่ยจะเป็นลูกอมจุ๊บจุ๊บนะคะ
อันเอง
ที่จะอยู่ด้านหลังของเราเขาแจกทั้งหมด 11,000 ชิ้นค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
ทุกคนมัน bug นะคะพี่แป้งชมเลยไม่ได้มาสอนแต่ตอนนี้มันหาย bug แล้วค่ะฟังคลิปให้จบก่อนนะและเมื่อน้องใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ และชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นหมวกสีขาวที่มีลูกอมจุ๊บจุ๊บรอบๆนั่นเองนะคะน้องๆเมื่อใส่มาเนี่ยจะเป็นแบบนี้บอกเลยว่าน่ารักมากๆใส่ได้ผู้หญิงและผู้ชายเลยนะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องเข้า map มาแล้วนะคะน้องๆจะเห็นคำว่า UGC นะคะที่เป็นรูปหมวกอยู่ให้น้องๆวิ่งมาจากนั้นให้น้องเนี่ยทำการกด teleport ไปได้เลย เมื่อมาถึงตรงนี้ปั๊บให้น้องๆมาตรงวงแดงๆนะคะ แล้วรอมาสตาร์ทแป๊บนึงมันจะมีเวลานับถอยหลัง cooldown อยู่จากนั้นเนี่ยเมื่อมันนับเวลาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยให้น้องเนี่ยวิ่งไปตรงวงสีเหลืองนะคะ แล้วคอยเก็บจุ๊บจุ๊บที่มันเป็นไม้ไม้แท่งๆด้วยนะคะเหมือนเป็นตัวลูกอมเนี่ยน้องๆเก็บให้ทั่ว map เลยนะคะ ตอนนี้มันจะมีอยู่จากนั้นเนี่ยพอน้องๆเก็บปั๊บแล้วมันหายไปน้องๆสามารถเดินวนกลับมาเก็บที่เดิมได้และให้น้องๆเนี่ยเก็บนะคะ ทั้งหมด 10 อันนะคะภายใน map ก็พอ ซึ่งหากน้องๆเก็บ 10 อันแล้วนะคะ แล้วมันไม่ขึ้นว่าน้องๆเนี่ยได้ของฟรีแบบนี้นะคะ ให้น้องๆออกเข้าใหม่นะคะมันเขียนว่า out stock อยู่แล้วเพราะมันมีเวลาแจกนะคะแป้งชมจะบอกท้ายคลิปว่าแจกกี่โมง แต่หากมันขึ้นนะคะน้องๆก็ยังต้องออก map เข้าใหม่อยู่ดีนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะได้ re-quest นะคะน้องๆแปลว่าของชิ้นนั้นน้องๆผ่าน quest แล้วต่อไปชิ้นที่2น้องๆจะต้องมาเก็บจุ๊บจุ๊บ10 อันเหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งหากน้องๆเก็บ 10 อันแล้วนะคะแล้วนับแล้วแล้วมันไม่ขึ้นแบบนี้นะคะ แปลว่าน้องๆเนี่ยจะต้องออกเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ มันจะขึ้น out stock อยู่แล้ว และของชิ้นนี้นะคะน้องๆจะมารับได้ในเวลาตี 2นะคะ มี late ๆบ้างอาจจะเป็นเวลาตี 2หรือตี 3เข้ามาได้ 2 เวลานี้นะเพราะแบบนี้มันชอบเปลี่ยนเวลา restock ค่ะ บางทีก็ตี 2บางทีก็ตี 3น้องๆก็ต้องมาลุ้นเอาเองนะ